ทารกคลอดก่อนกำหนดต้องมีแนวทางในการดูแลแบบนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงแนวทางในการดูแลทารกคลอดก่อนกำหนดหากคุณแม่นะคะมีภาวะจำเป็นที่จะต้องคลอดก่อนกำหนดจะต้องมีแนวทางในการดูแลอย่างไรบ้างการคลอดก่อนกำหนดนะคะก็คือการที่คุณแม่คลอดอายุครรภ์ช่วงประมาณ 24 สัปดาห์ถึงก่อน 37 สัปดาห์หรือคลอดออกมาน้ำหนักทารกอยู่ในช่วง 600 กรัมถึงต่ำกว่า 2,500 กรัมเรียกว่าภาวะคลอดก่อนกำหนดหากคลอดเร็วกว่าอายุครรภ์24 สัปดาห์ก็ถือว่าอยู่ในภาวะแท้งนั่นเองค่ะทารกคลอดก่อนกำหนดนะคะจะมีปัญหาอะไรต่างๆตามมามากมายเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องสังเกตแล้วก็เฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิดปัญหาแรกเลยนะคะที่เด็กคลอดมาเราจะเจอก็คือเด็กที่มีภาวะน้ำหนัก ตัวน้อยนะคะก็คือน้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัมเด็กบางคนนะคะยิ่งถ้าคลอดอายุครรภ์ยิ่งน้อยมากเนี่ยอาจจะต้องเข้าตู้อบนะคะอาจจะใช้เครื่องช่วยหายใจเข้าไปอยู่ในห้อง NICU แล้วก็การรับนมอาจจะรับทางสายยางอาจจะให้นมแม่ป้อนทางสายยางนะคะเด็กอาจจะไม่มีแรงในการดูดเต้าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะอาการนะคะตามคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลลูกเราที่ห้อง NICU อันที่2นะคะปัญหาที่จะตามมาคืออาจจะพัฒนาการช้าได้ในช่วงแรกเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะจะมีพัฒนาการช้ากว่าที่เด็กคลอดก่อนกำหนดในเฉพาะช่วงแรกเท่านั้นนะคะการนั่งการคลานการยืนการเดินก็จะเท่ากับเด็กภาวะปกติซึ่งเด็กที่คลอดก่อนกำหนดจะมีภาวะพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กคลอดครบกำหนดแค่2 เดือนแรกเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปว่าลูกของเราจะมีพัฒนาการช้าจนโตไปเรื่อยๆแค่2 เดือนแรกเท่านั้นนะคะเมื่อเด็กอายุ2 ปีเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดหรือเด็กที่คลอดครบกำหนดถ้าอายุเท่ากัน2 ปีแล้วนะคะพัฒนาการเขาก็จะมีเหมือนกันมีเท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะต้องมีการ รับนะคะนมหรือว่าปริมาณพลังงานเข้าสู่ร่างกายเนี่ยในช่วงแรกจะต้องรับมากกว่าเด็กปกติเพื่อที่จะเสริมนะคะพลังงานให้กับตัวเองให้โตเท่ากับเด็กที่คลอดครบกำหนดนั่นเองค่ะ แล้วก็เด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องเฝ้าระวังภาวะการติดเชื้อเพราะว่าเด็กเนี่ยจะมีภูมิต้านทานที่ต่ำอยู่โดยเฉพาะในช่วง1 ปีแรกหลีกเลี่ยงนะคะการพาออกนอกบ้านบ่อยๆเข้าไปในแหล่งชุมชนนะคะอันนี้ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามพาไปรับวัคซีนตามนัดนะคะเพราะว่าจะได้เสริมภูมิต้านทานให้มีเท่ากับเด็กทั่วไปแล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือมีภาวะโลหิตจางนะคะนี่จะพบได้ค่อนข้างบ่อยเลยในเด็กที่มีภาวะคลอดก่อนกำหนดปัญหาต่อมาคือปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปอดนะคะที่เขายังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ ก็จะทำให้ ช่วงแรกอาจจะมีปัญหาเรื่องของการหายใจ เพราะฉะนั้นคุณหมออาจจะให้อยู่ในตู้อบสังเกตนะคะ การหายใจให้มั่นใจว่าเด็กเขาหายใจเองได้ก่อน แล้วก็ปัญหาเรื่องของการมองเห็นนะคะ เด็กในคลอดก่อนกำหนดนะคะอาจจะมีการมองเห็นนะคะที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ เนื่องจากเส้นเลือดนะคะอาจจะมีการเปราะบางนะคะบริเวณประสาทตา อาจจะมีเลือดออกบริเวณจอตาได้นะคะ เลือด แตกเส้นเลือดเปราะแตกง่ายได้ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะตรวจนะคะระบบตาก่อนกลับบ้าน แล้วก็นัดดูอาการซ้ำประมาณอายุ 2 เดือนค่ะสำหรับเด็กที่คลอดก่อนกำหนด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือปัญหาเรื่องของการได้ยินค่ะ เพราะว่าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยอาจจะมีการสูญเสียการได้ยิน หรือการได้ยินอาจจะยังมาไม่พร้อมนะคะ คุณหมอก็จะมีการตรวจนะคะก่อนที่จะกลับบ้านแล้วคุณหมอก็จะนัดนะคะมาฟังเรื่องตรวจสอบเรื่องของการได้ยินนะคะ อีกเด็กอายุประมาณสัก 3 เดือนถึง 6 เดือน ช่วงนี้คุณหมอก็จะนัดมาติดตามนะคะ เรื่องของการได้ยินของเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดคือคลอดก่อนอายุครรภ์37 สัปดาห์ หรือว่าน้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัมนะคะ ต้องเฝ้าดูแลและก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปสำหรับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ พัฒนาการเนี่ยจะล่าช้าช่วงแรกก็ประมาณแค่ 2 เดือนแรกแค่นั้นเองนะคะ เมื่อเด็กโตขึ้นเรื่อยๆนะหรือ 2 ปีก็พัฒนาการก็จะเท่ากับเด็ก ที่คลอดครบกำหนดทั่วไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ดูแลนะคะ ให้ดื่มนมแม่เยอะๆ ให้เสริมพัฒนาการตามวัยนะคะ ให้อาหารเสริมตามวัยได้ตามปกตินั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ